วันี่น้องไปสักพักสิครับแม่จ้านี่มากุขอกำลังดาวสาวดาวเสือนอีกแล้วเล็กที่สั่งไหวมาส่งเลยจ้าเป็นกำลังสีเอาลงนับจากมือที่สั่งไหวสั่งแต่วันที่ชามจิตมือวันที่สองที่ลูกพี่น้องเอ้ยโทรน้ำจนเมื่อยโทรจนยาโทรมากาซิมาพอดีหาหกมือจังเลยมาส่งฮากาอัตตุนตอนบ่ายแดดแดด กำลังอวยหลุดเข้ามาหาทางเขา่าเล็กลงเงินของหฮาเงินใกล้จะแดดบดจุบเจอ สั่งแต่วันที่เท่าเจ็ดสั่งจนสั่งจนเพื่อเพืล้างนั่นล้างล้างสงการพี่อจังจีดเหตุบับต้นคูณออกดอกงาม พอดีหกมือแดด สังเล็กแต่วันที่สาเจ็ดจนวันที่สองหากกษิไดพี่น้องเอ้ยยุดบันลังทรงการยังได้เ็ดเบันในพี่น้องสร้างเพก่นกบไปเห็ดเพื่อลังอื่นแล้ว,เพ,ลลวเพราะว่า่นเหมยถาเสียเวลามันก็ไปบเห็ดอีกลังหนึ่งเห็ดถาหลังจากแล้วลังนั้น่นยังจะมาเห็ดในห้าลังทรงการ เขาท่ใจเงินบาทเข้าที่แต่ ừ, หาหาเขาเขาที่แต่หกหา <ừ. S 1> เดีย๋ยวน,นี้มันหก6กกกแสนฮกชิปฮกแสนฮกสิบแปดฮกแสนฮกสิบเก้าไเอ้ยหาสิบแปดหาสิบเก้าอเดี๋ยวนี้น มาส่งต้นใบยๆพอดีแดดฮอ่เล็กลอยกวาเสิน เป็นทีเรียบด้อยแล้วจ้าเล็กสามแบบสามขนาดแดดแดดมีบินทางเบิร์ตมูลราคาสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาท เป็นที่เรียบร้อยเบาแหว่งแหว่งเลยจ้านี่แจอสโอเคเมื่อก่อนพี่น้องเมื่อหาผักผ่อนก้อนฮะกัออกแต่วงซีฮะก็ผักวงซีแล้วก็กินข้าวแล้วก็มาเบิ่งเพื่นโทรมาว่ามาส่งเลกสำหรับที่นี่สำนี้ก็เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวในเด้อจ้า